ที่มีการไปลงนาม RBC กันเรียบร้อยแล้ว แล้วมันมีประเด็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องการลุกล้ำพื้นที่แต่คุณรู้ไหมคือชาวบ้านอะในพื้นที่บ้านหนองจานเขาบอกแบบนี้ว่า
อืม
คือเขายืนยันว่าพวกเขาเหล่านี้ถูกรุกรานจากทางฝั่งของกัมพูชาณย้อนกลับไปหลายสิบปีที่มันเคยมีการสู้รบกันแบ่งพื้นที่บางส่วนให้ทางด้านของชาวกัมพูชาที่เป็นชาวบ้านก็นึกถึงมนุษยธรรมเข้ามาตั้งถิ่นฐานเข้ามาอยู่กลายเป็นอยู่กันยาวไม่ออมย้ายออกไป
ค่ะ อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยพอมีการไปลงดูสำรวจพื้นที่ชาวบ้านเหล่านี้เขายืนยันว่าเขามีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองแต่มันกลายเป็นประเด็นดราม่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านผู้ว่านะคะคือท่านผู้ว่าเนี่ยบอกแล้วแล้วไปตอบในคำถามในพื้นที่ที่สระแก้วผู้ว่าสระแก้วบอกว่าไอ้ตรงที่ดินเหล่านี้มันไม่มีเรื่องของเอกสารสิทธิ์ไม่มีใครครอบครองนะ
ค่ะ อืม
อ้าวยังไงถ้างั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมชมลองดูกันหน่อยเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะคะ
เฉพาะพื้นที่ปัญหาที่หนองจานนะครับ ในทางสิทธิของที่ดินเนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วแล้วว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับไม่มีสองข้อหนึ่งไม่มีสองสามทั้งนั้น นะครับแล้วก็สภาพพื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่านะครับการอยู่อาศัยนั้นทางทางการไทยไม่ได้ออกบ้านเลขที่ให้ นะครับการใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไทย ฝ่ายปกครองเรายืนยันว่าตรงนั้นไม่ได้มีที่เอกสารสิทธิ์ใดๆเลย นะครับ ไม่มีครับ ไม่มีที่เอกสารสิทธิ์เลยเพราะว่าถ้าที่ดินแปลงใดจะมีเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะมีภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็จะมีระวางของทางกรมที่ดินก็อยู่ นะครับอันนี้กรมที่ดินใช้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับเมื่อวานก็ได้นำให้กรมที่ดินกรมป่าไม้นะครับสปกมาตรวจสอบกันแล้วนะครับก็ไม่มีแม้กระทั่งสปกก็ไม่ได้ออก ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะคือที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังท่านผู้ว่าท่านพูดเองเลยนะคือนี่คือบางช่วงบางตอนที่ท่านเนี่ยพูดเพราะว่าคือมันเป็นการแถลงผลสรุปการประชุม RBC ของแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะก็จะมีจังหวะตรงที่นักข่าวเองก็อยากถามข้อมูลเรื่องนี้เพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็อยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนก็เลยมีโอกาสให้ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะท่านผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์นะคะท่านชี้แจงแล้วพูดถึงพื้นที่ในพื้นที่บ้านหนองจานนะคะซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกว่าตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะพื้นที่ดังกล่าวค่ะไม่มีเอกสารสิทธิ์แม้แต่รายเดียวนะมิ้นนะคุณผู้ชม
อืม
คือนอกจากนี้ทางผู้ว่าท่านยังบอกด้วยว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าคนกัมพูชาที่เขาเข้ามาอยู่เราเองก็ไม่ได้ออกบ้านเลขที่ออกอะไรให้เขาไม่ได้มีการปล่อยไฟให้ใช้แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัญชาติของคนกัมพูชาเหล่านี้ด้วย คือหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ออกไป ทำให้ชาวบ้านหลายคนค่ะก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ก็เลยมีการเข้าไปพูดคุยกับปลัดจังหวัดสระแก้วนะคะระหว่างที่มีการลงพื้นที่ในพื้นที่บ้านหนองจานที่ตำบลโนนหมักมุ่นนะคะที่อำเภอโคกสูงสระแก้วเมื่อวานนี้เพราะว่าทุกคนเขาบอกว่าเขาข้องใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจกับสิ่งที่ท่านผู้ว่าแถลงออกไป ตอนที่ดินข้อพิพาทไม่มีใครเป็นเจ้าของชาวบ้านรู้สึกบอกว่าเฮ้ยน่าผิดหวังนะคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ คำพูดมันดูไม่เคลียร์ก็อยากจะให้อธิบายให้เข้าใจกันหน่อยชาวบ้านทุกคนเขารู้แล้วเข้าใจกันว่าที่ดินตรงนี้มีเพียงเอกสารสิทธิ์ถึงเข้าไปทำกินได้ และเป็นพื้นที่ที่จับจองไว้รอทำโฉนดในอนาคต อย่างน้อยวันนี้ในห้องแถลงข่าวผู้ว่าก็น่าจะบอกคณะทูตหน่อยว่าเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านจับจองเอาไว้ไม่ใช่มาพูดว่าชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ค่ะ
มันมีเป็นใบจองที่เราออกโฉนดไม่ได้เพราะว่าเราข้ามมาทำไม่ได้อย่างวันเนี้ยบอกเอกสารสิทธิ์
เชิญผู้ว่ามานี่ได้ไหม
เออ เข้าใจอยู่ว่ากระทบต่อการทำงานแน่แต่ท่านพูดแบบนี้เราดูเสียเปรียบ
เชิญผู้ว่ามาเจอพวก ที่พวกชาวบ้านเนี่ย
อืม ค่ะมีมีคลิปมีคลิปค่ะ
มีนักข่าวบอกหมดเลย
มีคลิปแล้วท่านพูดว่าไม่เคยออกมันมีเป็นใบจองที่เราออกโฉนดไม่ได้เพราะว่าเราข้ามมาทำไม่ได้อย่างวันเนี้ยสี่สิบปีเราเพิ่งมาเหยียบตรงนี้ได้นะเออใช่ไหมล่ะถ้าท่านพูดว่าไม่เคยไม่ควรพูดคำนี้ไงท่านควรพูดว่ามีการออกใบจับจองอะไรก็ว่าไปยกตัวอย่างไปเป็นใบจองหรืออะไรก็ได้แต่ไม่ควรพูดว่าคำว่าไม่มีพอแปลเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ we are not คือหมดสิทธิ์เลยนะไม่เคยทำแล้วเราดูเสียเปรียบว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ
อืมอ่าคือชาวบ้านเขาก็ข้องใจอะนะคะก็ก็พอจะเข้าใจได้แต่ทีนี้นะล่าสุดนะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราค่ะก็ได้ไปลงพื้นที่นะคะไปลองพูดคุยกับชาวบ้านอีกรอบนึงไปเจอกับคุณสมพรค่ะอายุห้าสิบปีค่ะซึ่งคุณสมพรเนี่ยบอกว่าเขามีที่ดินจำนวนยี่สิบสามไร่มันเป็นที่ดินที่สืบทอดมาจากปู่ย่าตายายเช่นเดียวกับอีกหนึ่งท่านค่ะคุณพิมพ์ใจค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีบอกว่าตัวเองก็มีที่ดินเก้าสิบห้าไร่ แล้วทั้งสองคนไม่เคยได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินเลยแม้แต่น้อยแต่เสียค่าภาษีบำรุงท้องที่ทุกปีตามกฎหมาย ตอนนี้ก็เลยจะมีการรวมตัวกันนะคะคือเขาบอกว่าเคยรวมตัวร้องเรียนกันมาก่อนหน้าก็หลายครั้งแต่ไม่เคยได้รับคำตอบจากทางภาครัฐอย่างจริงจัง ทั้งสองคนบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยพาคณะผู้ช่วยทูตทหารหรือ ไอ โอ ที ไปลงพื้นที่ตรวจสอบตอนแรกชาวบ้านเนี่ยก็มีหวังนะคะแต่กลายเป็นว่าต้องมาสะเทือนใจกับคำพูดของท่านผู้ว่าที่บอกในนะห้องแถลงข่าว ที่บอกต่อกับคณะทูตว่าไอ้พื้นที่ดังกล่าวมันไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะเป็นพื้นที่ป่าพอท่านผู้ว่าบอกแบบนี้ชาวบ้านก็ผิดหวังค่ะเพราะในความเป็นจริงพวกเขายืนยันแบบนี้คุณผู้ชมพวกเขาบอกว่าเขามีเอกสารสิทธิ์ชัดเจนคือนสสามกนสสามกสคหนึ่ง แล้วก็ยังมีสคสองด้วยนะคะ นะคะแล้วก็ยังมีเอกสารที่ออกโดยกรมที่ดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสอง แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเคยยื่นร้องเรียนไปหลายหน่วยงาน ไปถึงทำเนียบเนี่ยก็มีมาแล้วค่ะแต่ไม่ได้รับคำตอบชัดเจนเรื่องนี้จนกระทั่งมีการลงพื้นที่ของคณะทูตทหารและผู้แทนต่างประเทศทุกคนก็เลยกลับมาเชื่อมั่นว่าโอ้เท่ากับว่าตอนนี้น่าจะได้ที่ดินที่ชัดเจนแล้วแหละคือยืนยันว่าเป็นที่ดินของไทยเราแน่นอน ชาวบ้านก็เลยตอนนี้จะรวบรวมเอกสารสิทธิ์ค่ะไปยื่นต่อท่านผู้ว่าสระแก้วอีกครั้งยืนยันความเป็นเจ้าของของที่ดินนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าไม่ คนไทยไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรไม่มีโฉนดอะไรเนาะ
แล้วนี่อะไร
แล้วนี่อะไรอ่ะนสสามขอค่ะ นะคะเราก็อยากได้ที่ทำกินอยากได้ที่ดินเราคืน เพราะว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ประเทศไทยค่ะเสียใจค่ะเสียใจ
เพราะ
แล้วทำไมพูดอย่างนั้นเนาะ ทำไมพูดอย่างนั้น
อ่าแล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันแถวนี้ว่าไงอ่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นของคนไทยของของเรา
ดีใจที่ที่ทูตมาดูเหมือนมันจะคืบหน้าไหม ก็ดีใจนะที่ก็ยังก็ยังดีที่เขาลงมาดูในพื้นที่ค่ะ
แล้วที่รั้วรั้วกั้นนี่ล่ะ รั้วกั้นที่เลยไปนี่คือของเขาเหรอ
ไม่ของเราหมดเลย
หมุดเขาบอกว่าหมุดเราอยู่นู่นนะ
ของของเราถึงหมุดนู่นเลยสี่สิบหก
ใช่
สี่สิบเจ็ดนู่นเลยของเรา
เออก็เป็นแนวตรงเลยที่ดูหมุดอ่ะ
ใช่
อืมคือคุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาเยอะนะคือเราสองคนเองก็ก็อยากจะรู้เรื่องนี้ก็พยายามจะหาข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดให้คุณผู้ชมทุกด้านนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขายังยืนยันแบบนี้ว่าแล้วเอกสารที่เขาถือๆกันอยู่เนี่ยเอามันคืออะไรอ่ะมันคือการครอบครองมันคือที่ดินของพวกเขาใช่หรือไม่มีความคืบหน้าล่าสุดมาแบบนี้คุณผู้ชมคะทางด้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วค่ะคุณปริญญาพุทธิสัตย์ค่ะ ท่านออกมาบอกแบบนี้นะคะบอกว่าผมกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกรณีพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกสูง ผมขอยืนยันว่าพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานในพื้นที่อำเภอโคกสูงอยู่ในราชอาณาจักรไทย ประชาชนผู้มีหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินไม่ว่าจะเป็นใบสคหนึ่งคือใบจองสคสองและหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสาม ในพื้นที่บ้านหนองจานและบริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า สามารถยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินต่อเจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศได้โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชนที่มีสิทธิ์ทุกรายภายใต้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดค่ะ อ๋อสรุปท่านผู้ว่าออกมาชี้แจงแบบนี้บอกว่าก็ขอโทษด้วยฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า ชาวบ้านหรือประชาชนที่มีหลักฐานนะคะลองไปติดต่อนะที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศกันก่อนเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าเอกสารนี้เนี่ยถามว่าเอกสารที่ชาวบ้านมีมันใช่เอกสารครอบครองที่ดินหรือโฉนดที่ดินไหม
ใช่ต้องตรวจสอบอืม
ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่คือมันเป็นที่ดินแต่เดิมที่เขามีการจัดสรรให้ทำกินถูกไหมคะชาวบ้านก็ถือเอกสารนสซึ่งเอกสารที่ชาวบ้านถือเอาไว้เนี่ยมันเหมือนเป็นเอกสารเหมือนเอาง่ายๆถ้าให้นึกภาพง่ายๆเหมือนใบจอง
ค่ะ อืม อืมใบจอง
คือเหมือนเราจองที่ตรงนี้เอาไว้แล้วอะเออแล้วก็คือเหลือแค่รอขั้นตอนดำเนินการในการที่จะให้ทางการให้กรมที่ดินเนี่ยออกเป็นโฉนดมาให้
ออกโฉนดอ๋อ
เพราะฉะนั้นโอเคล่ะมันคือใบจองมันยังไม่ใช่โฉนดที่ดินแต่ถ้าจะไปบอกว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ในนั้นเลยแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวเนี่ยชาวบ้านก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่สิ
เพราะเขามองว่าไอ้สิ่งที่เขาถืออะ
ก็ ก็ ทางการเอกสารออกเอกสารนี้ให้เราอ่ะคุณจะบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์เลยได้ยังไงก็เนี่ยมันเป็นเอกสารที่
เออ
บอกกับเราว่าในอนาคตเราจะมีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มีใช่แต่เอกสารนี้คือตัวยืนยันไงชาวบ้านเขาเลยมองว่าบางทีพอพอพูดออกไปแล้วไม่ได้มีการอธิบายลงรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะเป็นผลเสียทั้งกับชาวบ้านด้วยทั้งกับประเทศด้วยหรือเปล่ามันก็เลยเกิดเป็นดราม่า
อืม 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 คือเข้าใจว่า คือชาวบ้านเขาก็กังวลใจอะเนาะคือเขาก็อยากได้คำตอบที่ชัดเจนเอาย้ำอีกทีแล้วกันนะคุณผู้ชมคะคือสำหรับนะคะประชาชนที่มีหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดินสคหนึ่งก็คือใบจองสคสองและยังมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามในพื้นที่บ้านหนองจานแล้วก็หลักเขตแดนที่
อืม
สี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ยื่นคำขอขอออกโฉนดที่ดินที่เจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศได้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบนะคะอืม
อ่ะ วันนี้ทีม ซี ทรู ของไทยรัฐทีวีเนี่ยก็เดินทางไปสำรวจตามถนนเลียบชายแดนจากหมู่บ้านในตำบลโนนหมักมุ่นไปที่หมู่บ้านในตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งอย่างที่เห็นเลยตลอดรายทางเนี่ยจะมีรั้วลวดหนามที่ฝั่งไทยเรากั้นเอาไว้นะคะแต่ย้ำก่อนนะว่าที่กั้นเอาไว้ตรงนี้เนี่ยนี่ยังไม่ใช่เส้นแบ่งเขตแดนนะคะเพราะว่าเส้นเขตแดนที่มันเป็นพื้นที่เราจริงๆเนี่ยมันจะเลยแนวลวดหนามออกไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย เมตรได้คุณผู้ชมดูภาพทางขวาที่เราทำไว้ให้อ่ะ จุดสีแดงนั่นน่ะคือเส้นแบ่งเขตแดนจริงๆที่มันเป็นพื้นที่ประเทศไทยแต่รั้วลวดหนามเนี่ยเรากั้นถึงแค่พื้นที่ที่เราครอบครองได้ตอนที่มีสัญญาหยุดยิงข้อตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเที่ยงคืนเป๊ะนะคะ ซึ่งพื้นที่ของไทยส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนาค่ะ
ค่ะ
จะไม่ใช่บ้านเรือนชาวบ้านพอสำรวจไปจนถึงใกล้หมู่บ้านหนองย่าแก้วก็ไปเจอบ้านเล็กๆหลังนึงตั้งอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายเลยค่ะอยู่นอกรั้วลวดหนามอยู่คนละฟากถนนที่ออกไปใกล้เขตแดนกัมพูชาด้วยพี่จุสันติวิธีก็เลยลองลงไปถามดู เป็นชาวบ้านคนไทยนะคะ เขาขออนุญาตจากทหารมาสร้างเป็นบ้านเล็กๆเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงไก่ค่ะคุณลุงสุชาติวัยห้าสิบหกปี คุณลุงสุชาติบอกว่าก็อยู่หมู่บ้านหนองยาแก้วและได้รับจัดสรรที่ดินพบทห้ามาสิบสี่ไร่เพื่อให้ทำนาก็เลยไปขออนุญาตทหารมาสร้างบ้านหลังเล็กๆเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงไก่ปกติทหารจะไม่ให้ชาวบ้านออกมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ชายแดนแต่ด้วยความที่ลุงสุชาติแกไปขอหลายครั้งค่ะทหารก็เลยอนุญาตและแกก็ออกมาเลี้ยงสัตว์อยู่ตรงเนี้ย ยี่สิบปีละ และแกก็แบ่งพื้นที่บางส่วนเอาไว้ทำนาด้วย ลุงสุชาติชี้ให้ดูพื้นที่ที่เห็นเป็นป่าไกลออกไปประมาณสี่ร้อยเมตรบอกนั่นน่ะตรงนั้นน่ะที่เห็นตรงนั้นทั้งแถบเลยนั่นน่ะนั่นพื้นที่ของไทยนะมีชาวบ้านสิบกว่ารายที่เขาได้รับจัดสรรที่ดินคนละสิบสี่ไร่แต่เขาก็เข้าไปทำนาไม่ได้เพราะกัมพูชาเนี่ยไปอ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาขู่จะยิงคนที่เข้าไปมั่งล่ะขู่วางระเบิดมั่งล่ะชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะอะไร เพราะเขาวางจริงมันไม่ใช่แค่ขู่
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเคยเอาวัวไปเลี้ยงวัวเหยียบระเบิดตายไปสิบกว่าตัวนะคะ
ก็ทำนาผมผมยังอยู่ห่างอยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม
แต่ญาติญาติเขาอยู่ข้างใน
ครับ
ก็ทำไม่ได้เลยครับ
ครับ
ไปตัดไม้ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอะไรหญ้าคาหญ้าอะไรจะมาทำ
อ่า
หลังคาบ้านอะไรก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ครับ
ครับมีทหารกัมพูชาอยู่
เขาก็เขาได้ยินเสียงฟันไม้ป๊อกป๊อกอะไรเขาก็มาแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ให้เขามาเขา
มาแล้ว ครับ
ถ้าเขามาเขาบอกว่าเขา จะเอาระเบิดอะไรมาวางเขามันวางจริงๆไอ้พวกนี้
วางระเบิดจริงด้วย
วางเลยครับ
อ่า
ถ้าไม่กลัวเข้าก็วาง
ครับ
เขาก็ทางวัวมันเคยเดินทุกปีใช่ไหม อ๋อมันแล้วมันมีระเบิดขึ้นมาเหยียบได้ไง
ครับ
มันก็เหยียบ
วัวของคุณลุงเคยเหยียบระเบิดเหรอฮะ
ทีก็ ของของผมไม่โดนของในหมู่บ้านเขาโดน
อืมมาฝังใหม่เลยเหรอฮะ
ฝังใหม่เลยพวกนี้ฝังใหม่
ไม่ใช่ระเบิดสมัยสงครามกลางเมืองเขา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ระเบิดใหม่
เพราะ เพราะไอ้วัวมันเดินตลอดแล้วมันมาโดนใหม่
ครับ อืมก็มีวัวชาวบ้านเหยียบระเบิด
ๆครับ
อืม เอามาวางใหม่เลย
ครับ
อืมทั้งที่มันเป็นพื้นที่ที่อ่าพิพาทรอการแบ่งกันอยู่
ครับครับ
ลุงสุชาติยังเล่าด้วยนะคะว่าเคยไถนาไปแล้วเจอกับระเบิด สี่ถึงห้า ลูกแล้วก็เคยเก็บกู้กับระเบิดที่ทหารกัมพูชาวางไว้ได้อีก แปดถึงเก้า ลูกเลยค่ะ คือพี่จูถามเลยว่าเดี๋ยวนะ นี่พี่สุชาติพี่พี่เก็บเก็บกับระเบิดกู้ระเบิดเองเลยเหรอ
โอ้โฮ
ลุงสุชาติบอกใช่สิบอกพี่ ทำไมกล้าไม่กลัวเหรอ ผมเคยเป็นทหารมาก่อน
อืม
เขาไถขึ้นมาก็เจอครับ
ไถขึ้นมาก็เจอ
ครับ
เจอเยอะไหมฮะ
ก็เจอสองอันสามอันแล้วแต่ครับ
ครับแล้วมันไม่ระเบิดเหรอฮะ
ก็ไม่ระเบิดไม่รู้มันมันเป็นอะไรไม่ไม่ระเบิดครับ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าผมเจองั้นผมก็ไปเผาทิ้งครับ
ไปเผาทิ้งเลยเผาทิ้งมันระเบิดไหมฮะ
ครับ ระเบิดครับ
ครับ เอาลุงไปเจอทั้งที่ไปเก็บไปอะไรมาเนี่ยมันสักกี่ลูกได้ที่ไปเจอ
โอ้สิบกว่าลูกแล้วครับ
สิบกว่าลูก
ครับ
แล้วลุงเก็บเป็นเหรอฮะ
ก็พอได้ครับ
พอได้อืมอ๋อคุณลุงเคยเป็น
ครับ
ทหารมาก่อน
เป็นทหารครับก็พอพอรู้ๆหน่อยๆครับ
อ่าไปเจอยังไงอะครับคือระเบิดมันฝังอยู่หรือเปล่าฮะ
แต่แต่ก่อนมันมันจะผูกไว้กับต้นไม้เลยครับ
ครับ
ผูกไว้ก็ไปดูก็เดินไปก็ดูไปก็เห็นลวดเขียวๆเล็กๆถ้าตาไม่ดีก็ถ้าเดินเตะก็ซวยไป
ระเบิดเลย
ครับก็มองเอ้า ก็ดูมีลวดอะไรก็ไปเก็บออก
ฮะ
ถ้าเก็บอย่างนั้นมันไม่มันไม่แตก
ครับ
ครับถ้ารู้วิธีเก็บ
ครับ ไอ้แบบนี้ไอ้แบบลวดเนี่ยเก็บประมาณกี่ลูกฮะ
เราอยู่ แปดเก้าลูกนู่นละ
แปดเก้าลูก
ครับ
แล้วก็ไถนาเจออีก
ก็ไถนาเจออีก
กี่ลูกสามสี่ลูก
สามสี่ลูกอีก
อืม
ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปทำลายครับข้างหลัง
ครับ
นอกจากนี้พี่จุ๊กก็เข้าไปที่หมู่บ้านหนองย่าแก้วนะคะได้ไปเจอกับป้าพรค่ะแกอยู่กับสามีนะป้าพรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีใบที่ดินพบทห้าสิบสี่ไร่แต่เข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้มายี่สิบสามสิบปีแล้วแกได้แต่ยืนมองที่นา ป้าพรบอกว่าป้ากับสามีเนี่ยเคยเข้าไปทำนาแล้วโดนทหารกัมพูชาไล่ออกมาอ้างว่าเป็นแผ่นดินกัมพูชาเคยเข้าไปตัดไม้ในที่ดินตัวเองพอทหารกัมพูชาได้ยินเสียงตัดไม้ก็เดินมาไล่ขู่จะวางระเบิดป้าก็กลัวเนาะก็ไม่กล้าเข้าไป หวังว่าเหตุการณ์ในตอนนี้ หวังว่าทหารจะช่วยให้ป้าได้กลับเข้าไปทำนาในที่ดินของป้าได้สักที ป้าพรบอกว่านอกจากป้าแล้วมีชาวบ้านหนองย่าแก้วอีกสิบแปดคนที่เข้าไปทำนาไม่ได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ที่เขาได้รับการจัดสรรอย่างถูกต้องคนละสิบสี่ไร่
ก็คือมีทั้งหมดสิบแปดคนที่เข้าไปทำนาไม่ได้เลย
จ้ะ
เข้าไปก็โดนทหารกัมพูชาไล่ออกมา
จ้ะ
บอกเป็นที่ตัวเอง
จ้ะเพราะว่าที่ของเขา
อืม
เพราะว่าเอ๊ะที่ของเขายังไงแผนที่กับ ไอ้รักปูนก็มีมันยังไม่ถึงเลยว่ะ
อ๋อยังไม่ถึงหลักเขตแดนด้วย
ยัง
อืม
หลักปูนมันอยู่ทางนี้
ครับ
ทางนี้มันหาย มันหาไม่เจอ
ครับ
อืมเขาก็เข้ามาเรื่อยๆเขมร
ฮะ หนักสุดที่เคยโดนทหารกัมพูชามาขู่มาไล่นี่ยังไงบ้างครับคุณป้า
โอ้ย มันหลายรอบต่อหลายรอบเลยเกียจไม่ ไม่กลัวมันอะจนไม่กลัวมัน กลัวแต่มันอยู่กับดินอะกลัวระเบิดอย่างเดียว
อืม ครับ
กลัวมันวางระเบิด
ระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่ฮะ
กลัวมันวางใหม่อ่ะ
เขาขู่เหรอฮะ
เขาขู่
อ๋อเขาขู่ยังไงฮะ
เขาขู่วางว่าจะเอาระเบิดมาใส่ไม่ให้เข้าไปว่า เลยไม่กล้าเข้าไปกลัวมันใส่กับต้นไม้กับดินกับอะไร
อ๋อ
ลูกตาลก็ว่าไปทางเถอะไม่ต้องไปหรอก กลัวมันใส่ระเบิดใส่อะไร
อ๋อมีขู่กับป้าแบบนี้เลย
จ้า
ว่าถ้าเข้ามาจะเอาระเบิดมาวางนะ
เนี่ยมันเอามาวางมันจะเอามาวางว่ะ ก็ไม่กล้าเข้าไปแต่ตัวจริงพูดอย่างนี้ไม่กลัวนะ กลัวแต่ระเบิดอย่างเดียว
ไอ้ครั้งนี้เห็นเขาเริ่มทหารไทยเริ่มล้อมรั้วลวดหนามอะไรป้ามีพอมีหวังไหมฮะว่าจะได้ ไปทำนาได้
หวังหวังหวัง หวังทหารก็ทำให้ได้